ว่าด้วยเรื่องของ History นะครับ ให้ขั้นแรกทดลองเอาตัวนี้ไปก่อน คัดลอกภาพ Edit คัดลอกภาพ แล้วก็มาเปิดไฟล์ New Edit Place ครับวางรูปภาพลงมา ในการแต่งภาพนั้นก่อนที่จะแต่งภาพเราจะต้องกำหนดขนาดที่เหมาะสมในการแต่งภาพก่อนใช่ไหมครับ ให้เราไปที่ Image เลือก Image Size แล้วก็ล็อก width กับ Height เข้าด้วยกัน หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนค่าด้านที่มีค่ามากกว่า ในที่นี้สูงมีค่ามากกว่า เอ้ยกว้างมีค่ามากกว่า ก็คือ width นะครับ width มีค่ามากกว่าก็เปลี่ยนเป็น 29.7 เซนติเมตรก็หมายถึงค่าของ A4 นะครับ เราจะเทียบขนาด A4 กับ 300 dpi มันคือความละเอียดที่เหมาะสมในการแต่งภาพนะครับ A4 กับ 300 dpi ในส่วนของ DPI หรือ Resolution เนี่ย ตรงเนี้ยความละเอียดเนี่ย เราไม่ต้องล็อกนะครับ เราปล่อยให้มันเป็นอิสระ แล้วเราก็เปลี่ยนเฉพาะค่า width กับ height ทวนอีกนิดนึงนะครับกับเรื่องของ Image Size ว่าตัวไหนคือล็อกไม่ล็อก ให้เราลองคลิกลูกเครื่องหมายถูกตรงข้างล่าง ช่อง 3 ช่องล่างนี้ คลิกแล้วก็ดูว่าโซ่มันล็อกช่อง width ช่อง height ช่อง Resolution อย่างไรนะครับ ถ้าจำมันจำยากเราก็ดูเอาแล้วกันคลิกเครื่องหมายถูก 2 อันล่างก็ล็อก width กับ height ถ้าล็อกทั้งหมด ล็อกทั้งหมดก็ไม่มีเครื่องหมายเลยอย่างนี้เป็นต้น หรือไม่ล็อกเลยก็ลองเอาเครื่องหมายถูกออก เหลือเฉพาะอันล่างอันเดียว อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้เรากลับมาตั้งความละเอียดที่เหมาะสมในการแต่งภาพอีกครั้งหนึ่ง โดยกำหนดค่าด้านที่มากกว่าให้เป็น 29.7 แล้วก็ resolution หรือความละเอียดตรงนี้เป็น 300 โอเคครับ พิกเซลต่อนิ้วนะครับ ไม่ใช่พิกเซลต่อเซน แล้วก็โอเคไปถ้าเราขยายถ้าเรากำหนด image size แล้วภาพมันจะขยายอย่างนี้ให้ใช้ Zoom Tool นะครับ คลิกขวาที่หน้าจอแล้วเลือก Fit on Screen หรือคลิกที่ปุ่มข้างบนก็ได้ครับ Fit Screen ตรงนี้นะครับ มันก็จะเห็นภาพทั้งหมด ไอตัว History เนี่ยครับ ก็หมายถึง undo นั่นเอง แต่ว่าการใช้ undo ใน Photoshop มัน undo ได้เพียงครั้งเดียวนะครับ ได้รอบเดียว เห็นไหมครับ ดูมันกลับไปกลับมาอยู่ตรงนี้ครับ ทีนี้เราจะ undo หลายๆครั้งได้อย่างไร เราก็ต้องกำหนดค่านะครับกำหนดค่า ปกติเนี่ยเราจะย้อนถอยขั้นตอนได้ 20 ขั้นตอนนะครับ เวลาที่เราลงโปรแกรมลงมาใหม่ๆมันจะมีแค่ 20 ขั้นตอน ขั้นตอนที่เกิดใหม่ก็จะอยู่ล่างสุด ขั้นตอนแรกๆก็จะอยู่บนสุดนะครับ อย่างเช่นผมสร้าง selection ขึ้น 1 อันเนี่ย ขั้นตอนที่เกิดใหม่มันบอกว่า ellipse marquee tool elliptical marquee tool มันเกิดขั้นตอนใหม่ขึ้นมา ก็คือสร้างเครื่องมือ selection แบบวงกลมนั่นเอง ถ้าผมย้ายวงกลมครับ เกิดไหมคือ move selection ก็คือย้าย selection ใช่ไหมฮะ แล้วถ้าสร้าง layer ใหม่ปุ๊บคลิก new แล้วก็เทสีแดงลงไปปุ๊บมาดู history คืออะไร เกิด paint bucket ใช่ไหม paint bucket ก็คือถังสีนะครับ มันบอกให้เราทราบว่าเราใช้เครื่องมือ paint bucket เทสีลงไปใช่ไหมฮะแล้วถ้าพิมพ์ลงไปล่ะ คลิกตัว T แล้วคลิกที่ว่าง คลิกที่ว่างปุ๊บจะเกิด layer ใหม่ขึ้นโดยอัตโนมัติเอาเองเลยนะครับ ก็คือ layer ตัว T ที่พร้อมสำหรับพิมพ์ตรงนี้ เราพิมพ์ค่าลงไป สูตร พิมพ์เสร็จก็ enter ไม่ใช่ enter พิมพ์เสร็จคลิกที่เครื่องมือตัวใดตัวหนึ่งใน Toolbox ผมเลือกคลิกที่ Move Tool แล้วก่อนนะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้บ่อยที่สุด Ctrl T แล้วกด Shift ไว้ดึงขยายขึ้นมากด Enter เพื่อจบการขยายนะครับตรงนี้เป็นภาษาอะไรเนี่ยเราพิมพ์ภาษาไทยก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทย สูตร แล้วก็คลิก Move Tool เพื่อจบการพิมพ์ เพื่อออกจากโหมดการพิมพ์นะครับ มาดูซิว่าเราทำอะไรลงไปบ้าง มันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่อย่างนี้ ดึงออกมาเลยเพื่อจะดูให้สะดวกอย่างเช่นเราย้ายปุ๊บ Move Tool เกิดข้างเดียว Ctrl T ขยาย Enter เกิด Free Transform ขึ้นมา มันก็จะเกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆอย่างนี้ครับMove เกิดขึ้นแล้วอันที่เกิดล่าสุดมันก็จะอยู่ล่างสุด อันที่การทำงานก่อน มันก็จะเกิดอยู่บนๆนะครับ การทำงานล่าสุดอยู่ล่างๆ ทีนี้พอมันครบ 20 ขั้นตอนปุ๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ พอถึง 20 ขั้นตอนปุ๊บ ขั้นตอนบนสุด new place image อะไรพวกเนี้ยที่อยู่บนๆเนี่ยมันจะโดนตัดออกไปทีละอันทีละอัน อันใหม่ก็จะเกิดขึ้นใหม่ทีละอันทีละอันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากว่าเลย 20 ขั้นตอนปุ๊บข้างบนมันถูกตัดแล้วมันจะทำให้เราย้อนถอยกลับไปมากๆไม่ได้ เพราะว่ามันกำหนดไว้แค่นั้นนะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะกำหนดให้ขั้นตอนตรงเนี้ยมันมีเยอะๆ เพื่อเผื่อเราทำงานผิดพลาดเราจะได้ย้อนกลับไปมากๆได้ เราก็ต้องมาตั้งค่าเอง อันนี้ผมตั้งค่าไว้แล้ว การตั้งค่าให้มาที่ Edit Preference แล้วก็เลือก Performance ตรงนี้ครับ ตรง History Step เนี่ย ปกติมันจะเป็น 20 แบบนี้ใช่ไหมครับ แต่เราสามารถที่จะกำหนดเองได้โดยคลิกที่สามเหลี่ยม ตรงนี้แล้วเลื่อนไปขวามือ เลื่อนสุดไปก็คือ 1,000 ก็คือเราสามารถย้อนถอยได้ 1,000 ขั้นตอนเลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมเป็นมืออาชีพชำนาญแล้ว ผมเอาแค่ 200 ตรงนี้ผมก็เหลือเฟือแล้วนะครับ พอตั้งค่าพิมพ์ค่า 200 ลงไปเสร็จแล้วก็คลิกโอเคตามปกติ ทีนี้ยากไหมครับ การใช้ History แถมให้อีกนิดนึงนะครับ สมมติว่า ถ้าผมต้องการตัด background ของเสื้อสูทนี้ออกครับ ผมดึงตัวนี้ทิ้ง layer background ข้างล่าง ทีนี้เหลือเฉพาะ layer background ของเสื้อสูทใช่ไหมฮะ เราก็ใช้ Wand Tool คลิกที่สีขาวที่เป็น background คลิกเสร็จแล้วก็บวก บวกก็คลิกตัวที่ 2 ที่ Option Bar บวก Selection บวก Selection เข้าไป บวก Selection เข้าไป บวก Selection ขึ้นไป บวกเข้าไป บวกเข้าไป หลังจากนั้นทุกครั้งที่สร้าง Selection ให้ทำอะไรครับกำหนดความฟุ้งของเส้น Selection ใช่ไหมฮะ ในที่นี้ผมกะประมาณสัก 3 3 อาจจะเยอะเอา 2 เพราะขอบภาพค่อนข้างจะคมใช่ไหมไม่หมดเอาอีกตรงนี้ที่หนึ่งกำหนดความฟุ้งมาที่ Select Modify Filter แล้วก็ 2 Enter กด Delete ที่คีย์บอร์ดปุ๊บ เป็นไงครับ Background ของเสื้อสูทตัวนั้นหายไปเลยใช่ไหมครับ ปิดตาตัวนี้ 2 ตัวดูเห็นไหมครับ แล้วก็ใช้ Move Tool ย้ายได้ตามต้องการ เห็นไหมครับว่า History ก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ ทุกขั้นตอนที่เรากระทำลงไป โอเค จบการบรรยายเรื่อง History แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ